คือคนมันตายไปแล้วหนูพูดฝั่งเดียวแต่คือทุกคนที่เป็นญาติก็ต้องรู้ว่าจริงๆมันยังไง
อืม อืม
แล้วที่หนูไม่ช่วยไม่ใช่ไม่ช่วยหนูบอกให้ไปไล่กล้องใหม่เพราะหนูอะ
อืม
พอมันล้มแล้วหนูอะวิ่งขึ้นมากับคนที่ให้อาหารปลา
วันที่ สิบสี่ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ก้อย สาวสวยวัย สามสิบสอง ปี วูบดับปริศนาที่ท่าน้ำบ้านโป่ง จังหวัดราชบุรี เรื่องนี้ที่น่าแปลก คือเธอเสียชีวิตอยู่ที่ท่าน้ำเพียงลำพัง
ผู้ตายเขาก็ ถือปลาลงเขาเอาลงจากรถแล้วก็ปลาลงเดินลงแม่น้ำไปนะครับ
ครับ
ปล่อยแล้วก็ แล้วก็พยานแถวนั้นเขาจะพอปล่อยเสร็จเขาก็อ่า ทรุดลงไปกับพื้นอ่ะ ทรุดอ่าทรุดลงไปกับพื้นแล้วก็มีคนไปช่วย ช่วยเสร็จก็ คนช่วยก็โทรหา ไอ้โรงพยาบาลบ้านโป่งโรงพยาบาลบอกว่ารับ รับพูดรับตอนนั้นก็ยังตอนนั้นก็น่าโรยรินเต็มที่แล้วก็เอาไปส่งลงลงมาก็รับไปรักษาแล้วก็เสียชีวิตในเวลาต่อมานั่นแหละครับ
คนที่ไปช่วยนี่ไม่ไม่ใช่คนรู้จักใช่ไหมครับ
เพราะชาวบ้านแถวนั้นชาวบ้านแม่ค้าพ่อค้าแถวนั้น
ญาติเอะใจ คนสุขภาพดีทำไมจู่ๆถึงเสียชีวิต ญาติจึงขอให้ตำรวจตรวจสอบที่เกิดเหตุ จึงพบกับภาพกล้องวงจรปิดที่ทำให้ได้รู้ว่าก้อยไปกับแอมพี่สาวคนสนิท แต่ภาพกล้องวงจรปิดเผยให้เห็นข้อพิรุธทำไมขณะที่ก้อยวูบแอมถึงไม่ช่วย ครอบครัวมั่นใจทันที การตายของก้อยผิดธรรมชาติแน่นอน ไม่ใช่แค่การวูบดับเท่านั้น เมื่อญาติแจ้งข้อสงสัยแก่ตำรวจ ตำรวจก็เริ่มดำเนินการตรวจสอบเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทันที ด้านครอบครัวของก้อยติดต่อหาแอมค่ะ แต่แอมกลับตอบว่าไม่รู้ไม่เห็น คำตอบกับภาพกล้องวงจรปิดขัดแย้งกันสิ้นเชิง ยิ่งทำให้ครอบครัวเชื่อสนิทใจค่ะว่าแอมอยู่เบื้องหลังการเสียชีวิตของก้อยแน่นอน และยิ่งตอกย้ำหนักไปกว่าเดิมเมื่อตำรวจตรวจพบว่ารถของก้อยไปจอดไว้ที่บ้านหลังหนึ่ง ตรวจสอบภายในรถกลับไม่พบทรัพย์สินของก้อยอยู่เลย เรื่องนี้เริ่มใหญ่ พีระพีรุ่นพี่ที่สนิทของก้อยยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือ เริ่มจากติดต่อหาแอมเพื่อหาความจริง จนได้รู้ว่าแอมทิ้งทรัพย์สินของก้อยไปหมดแล้ว
อันเนี้ยก็อย่างที่พี่พีบอกมันมันมันตันแล้วมันโกหกไม่ได้แอมมาโยนทิ้ง
อ่าเข้าใจ
แล้วโทรศัพท์อ่ะไม่ได้อยู่ที่ตัวแอม
เข้าใจ
คือเช็คไทม์ไลน์ก็คือจะเห็นแอมมากลัวถึงขนาดตอนปิดเครื่องแอมปิดตรงท่าม่วงค่ะ
เออพี่เขารู้แล้วเบสมันหายไปตรงท่าม่วงนั่นแหละ
ท่าม่วงแล้วแอมก็ผูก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 แล้วก็พอเนี่ยค่ะเพราะว่าแอมจะรีบไปโขทัยใช่ไหมคะแอมก็แบบกลัวค่ะไม่อยากยุ่งแล้วมันเป็นลมด้วยแล้วเดี๋ยวมันเนี่ยถ้าเกิดสมมุติว่ามันมันมันฟื้นขึ้นมาแอมก็จะบอกให้มันมาหาที่ถังขยะพี่กลัว
อ่า เข้าใจ อ่าเข้าใจเข้าใจ
เอาเอาดาบหน้าอย่างเงี้ยค่ะแอมก็ผูก
อ่าแต่ อ่าแต่เองไม่รู้หรือว่าเองถึงเองจะปิดเนี่ยมันเช็คทางอีมี่เครื่องได้เข้าใจป่ะ
ผูกทิ้งไว้ พี่พี ใช่ค่ะรู้รู้รู้พี่อันนี้หนูถึงได้ยอมรับ
อ่าอืม
แอมยังเล่าเหตุการณ์ก่อนก้อยตายให้พี่ระพีฟัง อ้างว่าก้อยนัดแอมให้ไปรับ
อ่ะตอนแรกอะคุยกันที่มันมันบอกว่าพี่แอมเดี๋ยวรับหนูหนูจะซ่อนรถไว้ตรงไหนเพราะว่าเดี๋ยว คือหนูยืมรถเขามาหนูก็ไม่รู้หรอกว่ารถใครนึกออกใช่ไหมคะ
อืมอืมอืม อืม
อ่ะคราวนี้เสร็จแล้วหนูก็บอกว่า ตรงไหนได้มันบอกบิ๊กซีพอเขาเลี้ยวเข้าบิ๊กซีไปหนูขับไปคันหน้าบิ๊กซีอะมันติดหาที่จอดไม่ได้ที่มันจะหลบหลบแล้วมีมีมันหามันบอกว่าต้องเอาร่มด้วย
อืม อืม
อ่ามันโทรว่าจะจอดตรงไหนแล้วหนูก็ยังถามเลยว่าเนี่ยอ้างหนูแล้วเนี่ยจะไม่เดือดร้อนไม่เดือดร้อนพี่
อืม อืมอืมอืม
เพราะถ้าเกิดไม่เอาพี่ออกมาหนูออกไม่ได้
อืมอืมอืม
เดี๋ยวป้าตามหนู
อืมอืม
คือคนมันตายไปแล้วหนูพูดฝั่งเดียวแต่คือทุกคนที่เป็นญาติก็ต้องรู้ว่าจริงๆมันยังไงหัวบริสุทธิ์ใจอยู่แล้วถามว่าจริงๆอะถ้าเกิดหนูจะทำอะไรมันอย่างเงี้ยถามว่าหนูจะต้องหนูไม่ต้องไปหนูไม่ต้องลงรถก็ได้
อืม อืม เออ เข้าใจ เอาอย่างนี้แอมพี่พี่กำลังจะบอกให้ถ้าคนมันจะฆ่าคนจริงๆอะสมมุติอะนะยกตัวอย่างถ้าแอมจะพาไอ้ก้อยไปฆ่าหรือลวงไปฆ่าคงไม่พาไปปล่อยปลาตรงนั้นหรอกพี่เข้าใจอันที่หนึ่งนะ
ถูกปะ จ้ะ
อันที่สองเนี่ย
และแอมต้องบอกว่าเรื่องทรัพย์สินหรือเรื่องเงินเรื่องทองเรื่องรถอะที่ที่แอมไม่อยากยุ่งไม่อะไรเนี่ยคือเพราะว่าอะไรหนึ่งมันเป็นเรื่องส่วนตัวเรื่องรถอะที่แอมไม่ได้บอกเพราะว่าแอมไม่อยากเข้าไปยุ่งตั้งแต่แรกแล้วแล้วที่หนูไม่ช่วยไม่ใช่ไม่ช่วยหนูบอกให้ไปไล่กล้องใหม่เพราะหนูอะพอมันล้มแล้วหนูอะวิ่งขึ้นมากับคนที่ให้อาหารปลาไอ้ปล่อยปลากับมันมาตามคนหนูขึ้นมาถึงบันไดหนูเจอแม่ลูกเดินอยู่
อืม
ถือถุงดีไว้หนูบอกพี่มาช่วยหน่อยไหมพี่มียาดมไหมเดี๋ยวหนูไปตามคนมาช่วยหนูก็ไปตามพี่ผู้ชาย
อืม
ที่นั่งอยู่ในรถอะให้มาช่วยอีกคือกล้องอะก็ไม่ได้ตัดตรงนั้นค่ะและไอ้ช่วงที่หนูเดินที่ว่าพวกพี่เดินตัดไอ้ช่วงวิ่งเนี่ยคือหนูวิ่งตัดไปตามคน
อืม
ที่มีถึงดอกดอกไม้แต่ไอ้ที่เดินเนี่ยมันเป็นช่วงจังหวะที่หนูเดินหาห้องน้ำ
อืม
นึกออกไหมคะ
เรื่องทั้งหมดที่แอมเล่ายังไม่มีใครปักใจเชื่อ
ว่าไม่มีชนวนเหตุที่จะไปฆ่ามันเลย
รู้ เราเข้าใจว่าเออผู้หญิงคนนี้ อันดับแรกเราต้องเร่งตรวจชิ้นเนื้อก่อนแล้วก็เลือดถ้ามียาพิษหรือหมายถึงว่าถูกมอมยาหรือถูกวางยาเนี่ย เขาเข้าชาร์จเราอยู่แล้วซึ่งเขาก็ไม่สนใจด้วยว่า ว่าเราจะเป็นใครอะไรยังไง
ไม่ได้สนใจอยู่แล้วค่ะแล้วก็แล้วก็ถ้าเกิดจะไม้เนี่ยหนูอ่ะก็หาอันนี้หลักฐานเพราะว่าหนูอ่ะไม่ไม่มีความจำเป็นที่จะต้องฆ่าคน
ครอบครัวของก้อยรู้จักแอมค่อนข้างดีเธอเป็นเมียตำรวจทำให้กลัวว่าเรื่องนี้อาจจะเงียบ โซเชียลช่วยดันทำให้คดีนี้ดังกระชอนเมื่อทุกคนได้เห็นกล้องวงจรปิดจึงเกิดคำถามว่า หนึ่ง ทำไมแอมไม่ช่วยก้อย สอง ทำไมหลังก้อยวูบแอมกลับขับรถออกจากที่เกิดเหตุทันที ด้านแม่ก็ช่วยดันคดีลูกสาวเดินทางจากกาญจนบุรีสู่เมืองกรุงเข้าร้องเรียนกับพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติทำให้คดีนี้ถูกโอนสู่กองปราบและมีทีมตำรวจสอบสวนกลางเข้าสนับสนุนการสืบสวน
ที่เข้ามาติดตามด้านคดีนี่คือเป็นยังไงบ้างคะเรามีความกังวลอะไรอยู่บ้าง
ก็คืบหน้าแล้วค่ะ ไม่กังวลแล้วค่ะ
ค่ะตอนนี้ก็คือสบายใจมาก
เจ้าหน้าที่ทำดีมากแล้วค่ะ
สบายใจมากขึ้นใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะค่ะแล้วในส่วนของความสัมพันธ์ของก้อยกับแอมนี่ทางครอบครัวทราบไหมคะว่าเขามีความสนิท
เขาก็เป็นเพื่อนกันรู้ค่ะ
รู้ใช่ไหมคะ
รู้ค่ะ ค่ะ
ค่ะแล้วมีเรื่องปัญหาหนี้สินเอ่อติดค้างกันอยู่ไหม
ไม่ทราบเลยค่ะ เรื่องนี้ไม่ทราบเลย
ค่ะ
เดี๋ยวพรุ่งนี้แม่มาใหม่ วันนี้ขอตัวก่อนนะคะ แม่เหนื่อยมากเดินไปตรงนู้นมาแล้วก็มานี่
ค่ะ
แม่อีกคำถามหนึ่งหลังจากที่เจ้าหน้าที่ตำรวจมีการจับกุมตัวแล้วเราได้มีการพูดคุยกับเจ้าหน้าที่ตำรวจหรือว่าขอบคุณยังไงบ้างไหมคะแม่
ก็ขอบคุณไปแล้วค่ะ ทำเรื่องเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ค่ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะมาแบบ อะไรแล้วก็ อะไรนะคะให้มายื่นคำร้องเขาจะฟ้องเรา
คาดว่ามันจะมีความชัดเจนมากขึ้น
อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อแม่แม่
ให้มายื่นคำร้อง
อ๋อ
กังวลไหมที่ทางด้านของตัวเอ่อผู้ต้องหาเนี่ยจะมีการฟ้องเราเนี่ยแม่
ไม่กังวลค่ะ ความจริงก็คือความจริง
อา ค่ะแม่
ค่ะ ไม่ได้กลัวเลย เพราะว่าเราก็ปักใจเชื่ออยู่แล้ว ค่ะ
อืม
จ้ะ
ยิ่งพยานหลักฐานที่เจ้าหน้าที่ตำรวจมีเรายิ่งปักใจเชื่อ
ค่ะ
จ้ะ
มากขึ้น
ไม่ได้กลัวเลยค่ะ เรื่องจะฟ้องเราไม่กลัว
ค่ะ เชื่อว่าเจ้าหน้าที่
ค่ะ
ค่ะ
ตำรวจจะสามารถดำเนินการกับผู้ต้องหาได้
ได้ค่ะ ได้ค่ะ ได้ค่ะ
แม้ว่าจะจับตัวได้แล้วแต่ว่า
ค่ะ
แม่ยังคงเสียใจกับเรื่องที่เกิดขึ้น
ก็เสียใจนะคะ ลูกทั้งคน
อา ค่ะแม่
อย่างว่าแหละ แต่จะทำไงได้
ค่ะ
แม่ก็ภูมิใจอย่างหนึ่งที่ว่าลูกอะกู้แผ่นดิน
ค่ะ
กู้ไอ้นี่ขึ้นมาได้ ถ้าเขาจับคนร้ายได้นะคะ เขาจะได้ไม่ต้องไปฆ่าคนต่อ ๆ ไปอีกหลายคน ยังไม่รู้ว่าอีกกี่คน นี่ก็เป็น แปด เป็น เก้า เป็น สิบ แล้วค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
จ้ะ แล้วถ้าต่อไปถ้าจับไม่ได้ เขาจะอีก ประเทศไทยเราจะอยู่ได้ไหมคะ มันอยู่ไม่ได้นะ เดี๋ยวเนี้ยพอกินอะไรก็กลัวกันแล้ว
อา
จริง ๆ เรื่องจริงจะกินน้ำกินข้าวเหมือนกลัว
เขาเขาเป็นเพื่อนสนิทกันเลยไหมคะคุณแม่?
ก็ไม่เชิงสนิทกันเท่าไร นาน ๆไปหา
ค่ะ
มาหาสู่กันแต่ว่ารู้จักกันมานานเป็นสิบ
ไปมาหาสู่
ๆ ปีอะค่ะ
แม่ให้เป็นค่ะ
แล้ว แล้ว แล้วคุณแม่อะครับ รู้จักกับแอมเป็นการส่วนตัวไหมครับ?
ก็รู้ เขาก็แม่ แม่ แม่ก็เหมือนว่าเพื่อนลูก
ค่ะ
ก็รู้จักค่ะ
เขามาที่บ้านไหมครับแม่?
ก็มาที่บ้าน นาน ๆ จะมาทีหนึ่ง อะไรอย่างเงี้ย อืม เพราะเขาเป็นเมียตำรวจ เขารู้กฎหมาย เรามีอะไรก็ปรึกษาเขา
ค่ะ
เขาก็เป็นคนเก่งอะ คนเก่งของ
ค่ะ
ข ของไอ้นี่แหละ คนเก่งมากแหละ
ของพื้นที่ใช่ไหมคะ
จ้ะ
คนเก่งในพื้นที่
เขาคนท่ามะกา แม่อยู่นู่น อำเภอไทรโยคนู่น
แม่ยืนยันว่าหลังจากนี้ก็จะเดินหน้า
อ๋อ
ก็เดินหน้าต่อไปหาความเป็นธรรมให้ลูก
หาความเป็นธรรมให้ลูก ค่ะ
จ้ะ
แล้วก็ให้เป็นเรื่องนี้เป็นอุทาหรณ์ให้กับคนอื่นด้วยใช่ไหมแม่
ใช่ เป็นอุทาหรณ์ของประชาชนทุกคน ๆ อย่าได้ แบบว่า อย่าได้ ไอ้นี่คนใกล้ตัวจ้ะ
แม่
ค่ะ ให้จำไว้คนใกล้ตัวเนี่ยเป็นบทเรียนของชีวิตที่แม่ต้องเสียลูกคนหนึ่ง
อืมเสียเสาหลักของครอบครัวไป
ใช่ค่ะ ใช่ เพราะมันคนใกล้ตัวมากที่ไม่คิดเลย คิดไม่ถึงเลย ค่ะ
ที่ผ่านมาคุณก้อยเคยมาพูดถึงคุณแอม หรือมาปรึกษาอะไรกับคุณแม่บ้างไหม?
ไม่เคย แม่ไม่เคย เขาไม่ เขาเขาไม่นี่หรอกจ้ะไม่ไม่เคย
ไม่เคยมาบอกมาเล่าให้ฟังเลย เราไม่รู้เรื่องปัญหาหนี้สินของลูกกับแอมเลย
จ้ะค่ะ ค่ะ
แล้ววันสุดท้ายก่อนที่คุณก้อยอะครับจะออกจากบ้าน
ไม่เคย
คุณก้อยได้บอกอะไรกับคุณแม่ไหมครับ?
ก็บอกนะคะ แม่ถามว่าจะไปไหน เขาก็ไป เขาบอกว่าเขาจะไปธุระ แล้วแม่ก็ถามเขาว่า อ้าว แล้วใครจะพาแม่ไปซื้อของ พรุ่งนี้เดี๋ยวเราจะทอดผ้าป่ากันทำบุญ ก็แม่รอหนูอยู่บ้านนี่แหละนะ เดี๋ยวเย็น ๆ หนูมารับ แล้วแม่ก็ไม่เจอลูกอีกเลยค่ะ มารู้อีกทีก็ลูกเสีย
แล้ว เอ่อ คุณแม่ทราบได้ยังไงครับว่า คุณก้อยเสียชีวิตแล้ว?
เขามีเพื่อน LINE โพสต์ พี่สาวก็โพสต์หา เขาก็โพสต์ตามหาญาติ เขาก็ส่งรูปไปให้ดู มันใช่ค่ะ ใช่
และที่น่าตกใจ เรื่องนี้อาจมีเหยื่อมากกว่าก้อย เพราะมีญาติของผู้เสียชีวิตเจ็ดรายติดต่อให้ข้อมูลกับพี่ระพีว่าญาติของเขาที่รู้จักกับแอมเสียชีวิตในลักษณะคล้ายกับก้อย หนึ่ง นางสาวดาริณีหรือฟ้าเสียชีวิตเมื่อวันที่ สิบสาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เธอเป็นภรรยาตำรวจที่รู้จักกับแอม สามีพบศพและส่งร่างไปชันสูตร ผลออกมากล้ามเนื้อหัวใจหยุดทำงาน ซึ่งสามีให้ข้อมูลว่าก่อนที่ฟ้าจะเสียชีวิตได้ออกไปเจอกับแอมมาก่อน สอง นายสุรัตน์เสียชีวิตเมื่อวันที่ สิบหก มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นเพื่อนสนิทกับแอมสมัยเรียนด้วยกันที่จังหวัดกาญจนบุรี นายสุรัตน์เสียชีวิตหลังกลับมาจากไปทานข้าวกับแอม ซึ่งเคสนี้มีหลักฐานเรื่องการโอนเงินให้แอมในห้วงหนึ่งเดือนก่อนเสียชีวิตจำนวน หกหมื่น บาท สาม ร้อยตำรวจเอกหญิงการดาหรือผู้กองนุ้ยเสียชีวิตเมื่อวันที่ เก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เธอเป็นหนึ่งในสมาชิกวงแชร์ของแอม สี่ นางจันทรัตน์เสียชีวิตเมื่อวันที่ สิบห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า หลังไปพบกับแอม ห้า นางสาวกนิกาหรือเอ๊ะ เสียชีวิตเมื่อวันที่ สิบสอง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ลูกสาวของเธอเล่าว่าแอมชวนแม่ไปทำบุญและเป็นลมหมดสติที่ปั๊มน้ำมันพื้นที่อำเภอโพธาราม จังหวัดราชบุรี และเสียชีวิตในเวลาต่อมา หก พันตำรวจตรีหญิงนิพาหรือสารวัตรปู เสียชีวิตเมื่อวันที่ หนึ่ง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ขณะไปทำบุญกับแอม ที่องค์พระปฐมเจดีย์จังหวัดนครปฐม เจ็ด นายสุทธิศักดิ์หรือแด้ เสียชีวิตเมื่อวันที่ สิบสอง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ซึ่งเขาเป็นสามีคนปัจจุบันของแอม ทำให้สังคมได้รู้ว่า แอมเลิกกับสามีที่เป็นตำรวจแล้ว แต่ทำไมแอมยังใช้นามสกุลเดิมของอดีตสามีอยู่ อีจันได้คุยกับรองผู้กำกับสอบสวน อดีตสามีแอม ได้ข้อมูลว่าหย่ากับแอมตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า แต่ยังอนุญาตให้เธอใช้นามสกุลโดยไม่บอกเหตุผลว่าเพราะอะไร ด้านการสืบสวนตำรวจลงตรวจค้นบ้านของแอมค่ะ ก็ได้พบกับขวดสารไซยาไนด์อยู่บริเวณหลังบ้าน ตำรวจจึงรวบรวมพยานหลักฐานขอศาลออกหมายจับแอมกรณีการเสียชีวิตของก้อย ในข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยไตร่ตรองไว้ก่อน และเข้าจับกุมเธอ วันนั้นทุกคนได้เห็นแอม เธอหน้าตาเป็นแบบนี้ และกำลังตั้งท้องสี่เดือนกับนายแด้หนึ่งในผู้เสียชีวิตที่คาดว่าเป็นเหยื่อของเธอ ตำรวจคุมตัวแอมสอบปากคำข้ามคืน เธอมีอาการเครียดจนความดันขึ้น ต้องหามส่งโรงพยาบาลด่วน ก่อนนำตัวกลับมาสอบปากคำต่อวันที่ ยี่สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ตำรวจคุมตัวแอมไปฝากขังที่ศาลอาญารัชดา โดยตำรวจยื่นค้านประกันตัว ตลอดทั้งวันสื่อไม่เห็นญาติหรือทนายยื่นขอประกันตัว แอมจึงถูกฝากขังที่ทัณฑสถานหญิงกลาง แม้แอมจะถูกคุมตัวแล้ว แต่เหยื่อก็ยังผุดขึ้นไม่หยุด เก้า นางรจรินหรือพี่น้อยผัก เสียชีวิตวันที่ สิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สิบ นางสาวผุษดีหรือครูออส เสียชีวิตวันที่ ยี่สิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สองคนนี้คือลูกแชร์ของแอม สิบเอ็ด นางสาวนิตยาหรือนิดโฟร์แมน เสียชีวิตเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม หลังจากไปสถานบันเทิงกับแอม สิบสอง นางสาวสาวิตรีหรือหนิม ภรรยาดาบตำรวจในจังหวัดมุกดาหาร เสียชีวิตวันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม หนิมรู้จักกับแอมผ่านวงแชร์ การตายของหนิมสุดสลด หลังเธอคลอดลูกได้หนึ่งเดือน แอมส่งยาบางอย่างมาให้บอกช่วยลดน้ำหนัก แต่หนิมกลับเสียชีวิตหลังได้รับยาจากแอม สิบสาม นางมณีรัตน์หรือครูตาย เสียชีวิตวันที่ สิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า วูบดับขณะออกไปเจอกับแอม ที่ตลาดองค์พระปฐมเจดีย์ อำเภอเมืองจังหวัดนครปฐม สิบสี่ นางสาวการติมาหรือปลา ภรรยารองผู้กำกับตชด.กาญจนบุรี เธอโดนวางยาเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า แต่โชคดีเธอรอดชีวิตมาได้ และตอนนี้เธอเป็นพยานปากสำคัญ แต่เหยื่อทั้งหมดยังอยู่ในการสืบสวนสอบสวนหาพยานหลักฐานเชื่อมโยงว่าแอมคือคนฆ่าพวกเขาหรือไม่ ยี่สิบเจ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก คดีนี้เรียกความสนใจอีกครั้งเมื่ออธิบดีกรมราชทัณฑ์ให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนว่าเมื่อ ห้า ปีที่แล้วแอมมีประวัติการรักษาอาการป่วยทางจิตเวชแต่ขาดการรักษาไปถึง สอง ปี ประเด็นนี้จึงเกิดคำถามในโซเชียล หากแอมเป็นผู้ป่วยทางจิตจริงเธอจะหลุดพ้นจากข้อหานี้หรือไม่เรื่องนี้อยู่ระหว่างการตรวจสอบ ตอนนี้มีคนที่รู้จักกับแอมเสียชีวิตแล้ว สิบสาม ราย รอดชีวิต หนึ่ง ราย ญาติของผู้เสียชีวิตและผู้รอดชีวิตต่างตั้งข้อสงสัยค่ะว่าทุกคนเป็นเหยื่อของแอมไซยาไนด์หรือไม่ เพราะมีความเกี่ยวโยงกันกับแอมก่อนตาย เรื่องนี้ตำรวจทำงานหนักมากค่ะ เพราะต้องรวบรวมพยานหลักฐานให้ได้มากที่สุด เพื่อที่จะคลี่คลายทุกข้อสงสัยให้กระจ่าง คดีนี้จะกลายเป็นคดีฆาตกรรมต่อเนื่องครั้งแรกในประวัติศาสตร์ไทย ที่มีผู้ก่อเหตุเป็นเพียงผู้หญิงตัวเล็กๆคนเดียวหรือไม่ ติดตามกันต่อค่ะ